ส่งงานครับ Camry ACV 40 นะฮะ เครื่อง 2.4 นะครับล้อ 18 นิ้วนะฮะ อันนี้ท่อเดิมนะฮะ คันนี้เข้ามาจาก remap นะฮะ ก็ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ คันนี้ ปรับไฟ คันนี้ก็ แปลกๆหน่อยนะฮะ ดูเดินเบานะครับ โอ้ย เป็นไรอะ เดินเบาหนานะครับ คิดว่าน่าจะมีเซ็นเซอร์ตัวไหนเพี้ยนสักอย่างนะครับ เดินเบาหนา มันทำให้ มีอาการสั่น นะครับ เหมือนน้ำมันมันท่วมนะฮะ แล้วก็ รอบปลายก็ AF ไม่นิ่งเลยนะฮะ เนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยว ต้องส่ง ไปให้แก้นะครับ ผมมี ร้านทำโตโยต้าที่รู้จักกันนะฮะ อยู่แถวหนองจอก เดี๋ยวแนะนำส่งต่อไปอีกทีนะฮะ แก้เสร็จก็กลับมาจูนใหม่นะ อ่ะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โตโยต้าผมไม่เปิดรอบนะฮะ โอเค มา speed test นะฮะ น้ำมัน E20 ล้อ18ท่อเดิมนะครับ เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ โอ้ยขึ้นไวกันเนาะ AF ไม่นิ่งอย่างแรงเลย ต้องมีอะไรเพี้ยนสักอย่าง นะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวให้พี่เจ้าของเขาไปไล่แก้อาการก่อนนะครับ อ่ะโอเค ก็ ลองดูฮะสำหรับลูกค้าที่ใช้ Camry ACV 40 2.4 นะครับน้ำมัน E20 ล้อ 18 ล้อท่อเดิมๆ ลองดูครับว่า มีอะไรแตกต่างจากรถท่านไหมอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็ P-Tune จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรียกเว้นแต่สลับเกียร์นะฮะ หรือว่าติดตั้งเทอร์โบนะครับ P-Tune หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7ครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ แล้วก็ ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับพิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ แล้วก็แนบเบอร์ไว้ให้หมดแล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะอ๋อโอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ Toyota Camry ACV40 2.4 นะครับ remap น้ำมัน E20 นะฮะ ล้อ18ท่อเดิมนะครับ ขอบคุณครับ